อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ อพยพบทที่ 7 บทที่ 8 และมัทธิวบทที่ 15 ข้อที่ 1 ถึง 20 ประจำวันที่ 23 มกราคม เรามาเริ่มกันที่อพยพบทที่ 7 ครับ พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าดูสิเราตั้งเจ้าไว้เป็นดังพระเจ้าต่อฟาโรห์และอาโรนพี่ชายของเจ้าจะเป็นผู้เผยพระวจนะของเจ้า เจ้าจงบอกข้อความทั้งหมดที่เราสั่งเจ้าแล้วอาโรนพี่ชายของเจ้าจะบอกฟาโรห์ให้ปล่อยชนชาติอิสราเอลออกไปจากแผ่นดินของเขา เราจะทำให้ใจของฟาโรห์แข็งเพื่อเรา จะทำหมายสำคัญและอัศจรรย์ให้ทวีมากขึ้นในแผ่นดินอียิปต์ ฟาโรห์จะไม่ฟังพวกเจ้าและเจ้าจะวางมือ ของเราบนอียิปต์และจะ พาไพร่พลของเราคือชนชาติอิสราเอลประชากรของเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยการพิพากษาอันยิ่งใหญ่ คนอียิปต์จะรู้ว่าเราคือยาเวห์เมื่อเราได้ยื่นมือออกปราบอียิปต์และพาชนชาติอิสราเอลออกจากท่ามกลางพวกเขา โมเสสและอาโรนก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา เมื่อเขาทั้งสองไปทูลฟาโรห์นั้นโมเสสมีอายุ 80 ปีและอาโรนมีอายุ 83 ปีไม้เท้าอัศจรรย์ของอาโรน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่าเมื่อฟาโรห์สั่งพวกเจ้าว่าจงทำการอัศจรรย์พิสูจน์ตัวเจ้า เจ้าจงพูดกับอาโรนว่าเอาไม้เท้าของท่าน โยนลงต่อหน้าฟาโรห์แล้วไม้เท้าจะกลายเป็นงูโมเสสกับอาโรนจึง ไปเข้าเฝ้า ฟาโรห์และทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาอาโรนโยนไม้เท้าลงต่อหน้า ฟาโรห์และพวกข้าราชการไม้นั้นก็กลายเป็นงู ฟาโรห์ทรงเรียกพวกนักปราชญ์และพวกนักวิทยาคมมาเขา เป็นพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์จึงทำได้เหมือน กันด้วยศิลปะอันลี้ลับของพวกเขา เมื่อเขาต่างคนต่างโยนไม้เท้าลงไม้เท้าเหล่านั้นก็กลายเป็นงูแต่ไม้เท้าของอาโรนกลืนไม้เท้าของพวกเขาเสียสิ้น ถึงกระนั้นพระทัยของฟาโรห์ก็ยังกระด้าง ไม่ยอมฟังเขาทั้งสอง จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้วภัยพิบัติแรก น้ำกลายเป็นเลือดพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าใจของฟาโรห์แข็งกระด้างไม่ยอมปล่อยประชากรไปจงไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ในเวลาเช้าเมื่อเขาไปที่แม่น้ำ ให้ยืนคอยอยู่ที่ริมแม่น้ำฝั่งแม่น้ำจงถือไม้เท้าที่กลายเป็นงูได้นั้นไปด้วย และกล่าวกับเขาว่าพระยาเวห์พระเจ้าของคนฮิบรู ทรงใช้ ข้าพระบาทมาทูลฝ่าพระบาทว่าจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเราในถิ่นทุรกันดาร แต่ดูสิจนบัดนี้เจ้าก็ยังไม่เชื่อฟังพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเจ้าจะรู้ว่าเราคือ ยาเวห์โดยการกระทำนี้นี่แน่ข้าพระบาทจะเอาไม้เท้าในมือของข้าพระบาทฟาดน้ำในแม่น้ำไนล์น้ำนั้นจะกลายเป็นเลือด ปลาในแม่น้ำจะตายและแม่น้ำจะเหม็น จนคนอียิปต์ดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้ พระยาเวห์ตรัสสั่งโมเสสอีกว่าจงบอกอาโรนว่า ถือไม้เท้าของท่านและเหยียดมือออกเหนือน้ำแห่งอียิปต์ คือเหนือแม่น้ำลำคลองหนองบึงและสระทั้งหมดของพวกเขา น้ำจะกลายเป็นเลือด จะมีแต่เลือดทั่วแผ่นดินอียิปต์ แม้แต่ในภาชนะไม้หรือภาชนะหิน โมเสสกับอาโรนก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา คือท่านได้ยกไม้เท้าขึ้นตีน้ำในแม่น้ำไนล์เพราะพระพักตร์ฟาโรห์และต่อหน้าพวกข้าราชการ แล้วน้ำในแม่น้ำไนล์ก็กลายเป็นเลือดจนหมด ปลาในแม่น้ำไนล์ก็กลายเป็นแม่น้ำปลาในแม่น้ำไนล์ก็ตายแม่น้ำไนล์ก็เหม็น และคนอียิปต์ก็ดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์นั้นไม่ได้ มีเลือดทั่วแผ่นดินอียิปต์ แต่พวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์ก็ทำได้เหมือนด้วยศิลปะอันลึกลับของเขา แต่พระทัยของฟาโรห์ยังกระด้างไม่ฟัง ท่านทั้งสอง ซึ่งก็เป็นจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้ ฟาโรห์เสด็จกลับวังไม่ได้เอาพระทัยใส่ใจเหตุการณ์ครั้งนี้ คนอียิปต์ทั้งหมดพากันขุดหลุมตามลุ่มแม่น้ำไนล์หาน้ำดื่ม เพราะพวกเขาดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้7 วันผ่านไปนับแต่พระยาเวห์ทรงบันดาลให้แม่น้ำไนล์เป็นเลือด เรามาต่อกันที่ อพยพบทที่ 8 ครับ ภัยพิบัติที่ 2 ฝูงกบ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงไปหาฟาโรห์บอกว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา ถ้าเจ้าไม่ยอมปล่อยไปนี่นะเราจะให้ฝูงกบ ลงโทษทั่วเขตแดนของเจ้า ฝูงกบจะเต็มทั้งแม่น้ำไนล์จะขึ้นอยู่มาอยู่ในวังและในห้องนอนและบนที่นอนของเจ้า ในบ้านของพวกข้าราชการตามตัวพลเมือง ในเตาปิ้งขนมและในอ่างขนมแป้งของเจ้าด้วย ฝูงกบนั้นจะขึ้นมาที่ตัวเจ้า ตัวพลเมืองและตัวข้าราชการทั้งหมดของเจ้า แล้ว พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงบอกอาโรนให้เหยียดมือที่ถือไม้เท้าออกเหนือแม่น้ำลำคลองหนองบึงให้ฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์ อาโรนก็เหยียดมือออก เหนือ พื้นน้ำต่างๆของอียิปต์ กบก็ขึ้นมาเต็มแผ่นดินอียิปต์ ฝ่ายพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาก็ทำตามศิลปะอันลึกลับของพวกเขาให้มีฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์เหมือนกัน ฟาโรห์ตรัสเรียกและโมเสสกับอาโรนว่าเจ้าทั้งสองจงวิงวอน พระยาเวห์ขอทรงบันดาลให้ฝูงกบไปเสียจากเราและจากพลเมืองของเรา แล้วเราจะปล่อยให้คนอิสราเอลไปถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์โมเสส ทูลฟาโรห์ว่าเวลาไหนที่ฝ่าพระบาทมีพระประสงค์ให้ฝ่าพระบาทวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อฝ่าพระบาทข้าราชบริพารและพลเมืองของฝ่าพระบาทเพื่อกำจัดฝูงกบไปจากฝ่าพระบาทและบ้านเรือนของฝ่าพระบาทให้เหลืออยู่แต่ในแม่น้ำไนล์ก็โปรดบัญชาข้าฝ่าพระบาทเถิดฟาโรห์ตอบว่าพรุ่งนี้โมเสสจึงทูลว่าจะเป็นไปตามพระดำรัสเพื่อ ฝ่าพระบาทจะได้ทราบว่าไม่มีใครเหมือนพระยาเวห์พระเจ้าของ พวกข้าพระบาทฝูงกบจะไปจาก ฝ่าพระบาทและจากบ้านเรือนของฝ่าพระบาทจากข้าราชการและพลเมืองของฝ่าพระบาทเหลืออยู่ในแม่น้ำไนล์โมเสสกับอาโรนทูลฟาโรห์ไปแล้วโมเสสร้องทูลพระยาเวห์เรื่องกบที่ส่งให้มารบกวนฟาโรห์ พระยาเวห์ทรงทำตามคำกราบทูลของโมเสสฝูงกบเหล่านั้นก็ตายเกลื่อนบ้านเกลื่อนลานบ้านและทุ่งนาพวกเขาก็เก็บซากกบเป็นกองๆแผ่นดินก็เหมือนเหม็นตลบ ฟาโรห์ทรงทราบว่าความเดือดร้อนบรรเทาลงแล้วก็มีพระทัยกระด้างอีกและไม่ทรงยอมเชื่อฟังโมเสสกับอาโรน จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้ ภัยพิบัติที่3ฝูงริ้น พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงบอกอาโรนว่าจงยื่นไม้เท้าตีผงคลีดิน ให้กลายเป็นตัวริ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์ ท่านทั้งสองก็ทำตามอาโรนเหยียดมือออกไปยกไม้เท้าตีผงคลีดินก็มีริ้นมา ตอมมนุษย์และสัตว์ผงคลีดินนั้นทั้งหมดกลายเป็นริ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์ ส่วนพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาก็พยายามใช้ศิลปะ อันลึกลับของพวกเขาเพื่อทำให้เกิด ริ้น แต่ก็ทำไม่ได้ริ้นก็พากันมาตอมมนุษย์และสัตว์ พวกที่ใช้เวทมนต์คาถาจึงทูลฟาโรห์ว่านี่เป็นกิจการของฟาโรห์แต่ฟาโรห์มีพระทัยกระด้างไม่ยอมฟังพวกเขาจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ภัยพิบัติที่4ฝูงเหลือบ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงลุกขึ้นแต่เช้าแล้วไปคอยเข้าเฝ้าฟาโรห์ฟาโรห์กำลังมายังแม่น้ำแล้วเจ้าจงบอกกับเขาว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราไปมนมัสการเราเพราะถ้าไม่ปล่อยประชากรของเราไปนี่แน่เราจะใช้ฝูงเหลือบมาตอมเจ้า ตอมข้าราชบริพารและพลเมืองของเจ้าด้วยฝูงเหลือบจะเข้าไปในบ้านเรือนของเจ้า บ้านเรือนของคนอียิปต์จะเต็มไปด้วยฝูงเหลือบแม้กระทั่งพื้นดินที่เขาอยู่นั้น ในวันนั้นเราจะกันแผ่นดินโกเชนที่ประชากรของเราอาศัยอยู่นั้นออกไม่ให้มีฝูงเหลือบที่นั่น เพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือยาเวห์ผู้สถิตท่ามกลางแผ่นดินนั้น เราจะแบ่งเขตแดนระหว่างประชากรของเรากับประชากรของเจ้า หมายสำคัญนี้จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วพระยาเวห์ก็ทรงทำดังนั้นเหลือบ ฝูงใหญ่มากไปในพระราชวังของฟาโรห์ในบ้านเรือนข้าราชการและทั่วแผ่นดินอียิปต์แผ่นดินก็เสียหายย่อยยับเพราะฝูงเหลือบ ฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมาแล้วมีรับสั่งว่าจงไปถวายสักการะบูชาแด่พระเจ้าของพวกเจ้าในเขตแผ่นดินนี้โมเสสทูลว่าการทำเช่นนั้นไม่เหมาะสม ขออภัยครับการทำเช่นนั้นไม่เหมาะ เพราะพวกข้า บาทพระบาทต้องถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาทซึ่งเป็นสิ่งพึงรังเกียจของคนอียิปต์ดูสิถ้าพวกข้าพระบาทถวายสัตวบูชาต่อหน้าพวกเขาพวกเขาจะไม่เอาก้อนหินขว้างหรือ พวกข้าพระบาทต้องเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะทาง3 วัน และถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาทตามที่ทรงบัญชาฟาโรห์จึงตรัสว่าเราจะปล่อยพวกเจ้าไปเพื่อถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าในถิ่นทุรกันดาร เพียงแต่อย่าไปไกลนักจงวิงวอนเพื่อเราด้วยโมเสสจึงทูลว่า เมื่อข้าพระบาททูลลาฝ่าพระบาทไปข้าพระบาทจะอธิษฐาน พระยาเวห์ขอให้ฝูงเหลือไปจากฟาโรห์จากข้าราชการและจากพลเมืองในเวลาพรุ่งนี้แต่ขออย่าทรงกลับอีกไม่ยอมปล่อยประชากรไปถวายสัตวบูชาและพระยาเวห์โมเสสทูล ลาฟาโรห์ไปแล้วก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์ พระยาเวห์ทรงทำตามคำกราบทูลของโมเสสทรงให้ฝูงเหลือไปจากฟาโรห์จากข้าราชการและจากพลเมืองไม่เหลืออยู่สักตัวเดียวแต่ฟาโรห์ก็กลับมีพระทัยแข็งกระด้างอีกในคราวนี้ไม่ทรงปล่อยประชากรไป อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบมัทธิวบทที่15ข้อที่1ถึง20คำสอนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเวลานั้นพวกฟาริสีและพวกธรรมาจารย์ออกจากกรุงเยรูซาเล็มมาทูลถามพระเยซูว่าทำไมสาวกของท่านจึงละเมิดคำสอนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ล้างมือเมื่อรับประทานอาหารพระองค์จึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเพราะเหตุใดเล่า ขออภัยครับเพราะเหตุใดท่านทั้งหลายจึงละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะคำสอนสืบทอดของท่านเพราะว่าพระเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าจงให้เกียรติบิดาบรรดาของตน และ ใครประณามบิดามารดาของตนต้องมีโทษถึงตายแต่พวกท่านกลับสอนว่าใครกล่าวกับบิดามารดาสิ่งใดของข้าพเจ้าซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อท่านสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถวายแด่พระเจ้าอยู่แล้วคนนั้นก็ไม่ต้องให้เกียรติบิดาของตน อย่างนั้นแหละพวกท่านทำให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโมฆะไปเพราะคำสอนสืบทอดของท่าน พวกหน้าซื่อใจคด อิสยาห์พยากรณ์ถึงท่านทั้งหลายถูกแล้วว่า ชนชาตินี้ให้เกียรติเราแต่ปากใจของพวกเขาห่างไกลจากเราพวกเขานมัสการเราเปล่าประโยชน์เพราะเอากฎเกณฑ์ของมนุษย์มาสอนว่าเพราะ พระดำรัสสอนสิ่งที่เป็นมลทินและพระองค์ทรงเรียกฝูงชนและตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงฟังและเข้าใจเถิดไม่ใช่สิ่งเข้าไปในปากแต่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินแต่สิ่งที่ออกมาจากปากนั้นและทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ขณะนั้นบรรดาสาวกมาทูลพระองค์ว่าพระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่าเมื่อพวกฟาริสีได้ยินคำตรัสนั้นเขาทั้งหลายไม่พอใจมากพระองค์จึงตรัส ตอบว่าต้นไม้ทุกต้นซึ่งพระบิดาของเราสถิตในสวรรค์ไม่ได้ทรงปลูกไว้ จะต้องถูกถอนออกเสีย ช่างเถิดเขาทั้งหลายเป็นผู้นำที่ตาบอดของคนตาบอดถ้าคนตาบอดนำทางคนตาบอดทั้งสองคนก็จะตกลงไปในบ่อ เปโตรทูลพระองค์ว่าพระองค์โปรดอธิบายอุปมานั้นให้พวกข้าพระองค์ทราบ พระเยซูตรัสกับ ตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจหรือท่านทั้งหลายไม่เห็นหรือว่าสิ่งใดใด ซึ่งเข้าไปในปากก็ลงไปในท้องแล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไปแต่สิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความคิดชั่วร้ายการฆ่าการเป็นชู้การล่วงประเวณีการลักขโมยการเป็นพยานเท็จ การใส่ร้ายก็ล้วนออกมาจากใจ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เป็นมนุษย์เป็นมลทิน การใส่ร้ายก็ล้วนออกมาจากใจสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินแต่การรับประทานอาหารโดยไม่ล้างมือก่อนไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบประจำวันที่ 23 มกราคม